เรื่องเอาอะไรด้วย มัดไว้ด้วย
ลองขุดเบิ่งก่อน
ครับ
เอาไม้ออกจากตุ่มต้นพุด
โอ้ เฮ็ดเอาง่ายง่ายเลยตัวนี้ แต่ก็ง่ายเพิ่นดอกหวา
เบิ่งหน้าเจ้าของหน่อยพี่น้อง มาจากไหนคะ
มาจากขอนแก่นครับ
อ่า มาจากขอนแก่นเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง
อ่าต้นไม้ถูกมาก
<laughs> ไม่ต้องบอกราคาว่าถูกก็ถูก <laughs>
<laughs>
บอกไปบอกลงในคลิปไปสองพันเนาะต้นนี้ <laughs> มาถึงที่ราคาไม่ถึงนะจ๊ะพี่น้อง มาหอดหมองราคาบ่ถึงดอกเด้อนี่เด้อ ก็ว่าไปสนะเนาะ ของก็มีการต่อรองกันนะจ๊ะพี่น้อง
มีลูกค้าบ่อึด
ออกดอกเต็มต้นค่ะ
เบิ่งคลิปแล้วแล่นมาซื้อโลด
<laughs> ผู้ลงคนเพิ่นก็ เพิ่นก็โทรมาซื้อจ้ะ เพิ่นก็ซื้อ ซื้อเพิ่นก็จองไว้ ยามว่างเพิ่นก็มาเอานะจ๊ะ เบิ่งยามไม้ถืกแดด ไม้ยามถืกแดดเนาะพี่น้องเนาะ ตะโกนูค่ะนี่ กำลังงาม
แต่ว่ามักใบมันอะ
จ้ะแม่น
เป็นหยังไม้ดัดจั่งต้องเฮ็ดห้าช่อวะ สิ้นเดือนถูกเลขสิมาเอาอยู่เด้อสองต้นนี่
มาเอาเด้อ ขึ้นราคาอีกเด้อ <laughs> แม่ค้าก็เว้าไป
ต่อต่อนี่เท่าใดครับ
ขึ้น ขึ้นราคาอย่างเดียว
โอ้ ลงกระถางอยู่ครับ
ก็บ่ต้องห้อยแล้ว เอาเชือกฟางผูกก็ได้ แล้วหยิบไปลงกระถาง
มันมันสกปรกเนาะ ส่วนใบมัดตากันร่วง ฟังอยู่บ่
มี
นะ
นี่คือขึ้นมาแล้วพี่น้องมันสิเป็นประมาณนี้ ผู้ลางคนก็คิดยากว่าเขาเอาออกจั่งใด ต้นบักใหญ่บักคือต้นละพัน พันกว่า บอกสองพันได้พันกว่าพี่น้องบ่บอกหรอกว่าพันเท่าใด เดี๋ยวสิงึดน้ำ เดี๋ยวสิเสียดายน้ำก้น อันนี้มูนี่ก็ช้าปัตตะเวีย
อือฮึ
นี่ก็หมากเล็กหมากน้อยกัน
น่ะมันมีที่
ปุ่นแถมฮอดบักยมพี่น้อง <laughs> แถมมะยม บักยมบานนี่นี่บ่แม่นบักยมส้ม ว่ะดกเต็มต้นอยู่ มันกันอยากได้ต้นมันนี่แม่นหมดเลยนี่ นี่อันนี้อันนี้กำลังบอนไว้นี่สิเฮ็ดบอนไซกันนี่ เอาสาระแหน่น้ำบ่
ชิมบ้าง
นั่นปลูกไว้กระถางนึงนั่นกำลังแตกยอด
ตอนแรกว่าตกลงราคาบ่ได้ก็สิซื้อสาระแหน่แล้วตะวัน
อืม มะม่วงหวานจริงด้วยอ่ะ
<laughs>
อ๋อมะม่วงหวานกับนี่
เอาเอาหลายๆ
อืม
บอกเด้อเถอะ
อ้าว
บีบใส่หัวเด้อ
ผู้อุปการะคุณรายใหญ่อะเนี่ย
เออ
เพิ่นบอกว่าอั่นกลัวโควิดโควิดนะวันเสาร์อาทิตย์ห้ามออกจากบ้านนะสั่น
แม่นอยู่
โอ้ยเขาบ่ได้ไปห้างดอก
ย่าน อืม
เบิ่ง YouTube เหรอจังได๋วะไป
<laughs> มันก็บ่ไกลเด้อละ ขอนแก่นกับผู้ชอก็ได้
ว่างหันมางานแต่ง บ้านอะไรนะเรามา
บ้าน
โนนอะไรวะ
ขอบคุณคุณลูกค้านะจ๊ะพี่น้องเนาะ เที่ยวหน้ามาอีกเด้อจ้านี่ สองต้นนะจ๊ะ ไม่ก็ยังหลายอยู่คือเก่าจ้ะพี่น้องขอบคุณที่เขามารับชมนะจ๊ะเนาะขอบคุณคุณลูกค้าหลายๆจ้ะ มาจากขอนแก่นนะจ๊ะมาพอกันไม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้องไปละไปละ